สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับพวกเราอีกแล้วนะ วันนี้ผมมาอยู่กับช่อง Hmom MV ครับ
เพราะ
พูดไม่ออกเลย มา เอ้ยเห็นเดี๋ยววันนึงเขามีโค้ดด้วยเอาใส่โค้ดไป เนี่ย
ขอบคุณ ยืนยัน
ได้อะไรบ้าง
เย่
เจ้าของแบบนี้ก็ เอ้ยเจ้า
เฮ้ยอันนี้เลย เฮ้ยสุดยอด
คืออะไรวะ มันคืออะไรอ่ะ
นี่มันคือคาถาอะไรอะดูชื่อก่อน คาถาแห่งแสงสายฟ้าโจมตีเป้าหมายทั่วทั้งแมปก็คือถ้าตีก็โดนเองด้วย
เอามาจาก
เพราะฉะนั้นต้องปิดการโจมตีไว้ก่อน
เองแล้วเองเอามาจากไหนเนี่ย เองสุ่มได้เหรอ เฮ้ยเจอสวิตช์แล้ว
เออ เมื่อกี้เดินเดินอยู่ข้างๆแมปเหมือนเห็นอะไรด้วยอะ
เดี๋ยววะ เจ้าของแบบเขาไม่รู้หรอกมั้ง เจ้าของแบบเขาไม่รู้ เจ้าของแบบเขารู้แหละ แต่ว่าเขายอมใส่มาเองแหละ ทิ้ง
อืม
ไปละ
อันนี้ทิ้งไปเลยก็ได้ เออ
โอ้โรงเรียนนี้ ก็ดูยังใหม่เหมือนเดิมนะ มันก็ไม่ได้ดูน่ากลัวอะไรนะ
บ้าถ้าเขาทำดูเก่าๆอะไรอย่างนี้น่าจะสนใจน่าสนใจนะ เออ โอ้โห ยิง ไม่ต้องทำอะไรเลยอะเราคุม damage ลดก่อน
เราสำรวจด้านล่างก่อนดีกว่าแบบผี
ตายเนี่ย
เราเล่นมาเยอะแล้ว เราคงไม่มานั่งกรี๊ดกับแบบผี อย่างนี้
เขาใส่รูป เป็นไงนักบินอวกาศ
ไหนวะ นักบินอวกาศ เฮ้เฮ้ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับ เดี๋ยวเราสำรวจตรงนี้ก่อนก็ได้น่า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  ลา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  ลาครับใจเย็น
ดีนะสะพานดูดิ damage ลดรัวๆเลยอะ โอ้ลดเดียว15แบบลดเร็วมาก
โอเค
ถ้าไปใช้กับเองก็
อันนี้คืออะไรอ่ะ เราลองอ่านป้ายดิมคือ
เขาเขียนว่าตำหนักฤาษี
เฮ้ย ดาบลงอาคม เอาไม่ใช่ น่าจะดาบลงอาคมแหละ ดาบแดงขนาดนี้ ขอบคุณครับ
เหรอ นี่ไงสวิตช์
ดาบลงอาคม
นี่ไงมีปืนด้วย
โอ้ปืน
ถูกต้อง ยิงได้
ทำไมไม่เห็นเก็บปืน
มีอะไรไหมอ่ะ
ทำไม
โอ้ยประตูเนี่ย
เก็บไม่ได้เลยวะเอานี่ไง ใบบ้าน มี
ไม่มี ตรงนี้มีอะไรไม่เอ่ยไม่มี
แม่
ดูเหมือนว่า
ไม่กลัวอย่างเดียวคือมันจะมา jump scare เนี่ยแหละ
สวิตช์ งานนะที่ มีหรอก
เฮ้ยด้านบนด้านบนอ๋อไม่ใช่มันไม่มีอะไรหรอก ได้สามสวิตช์แล้ว No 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 jump scare no jump scare นะ
ไม่ต้อง ว่ากล่องน่าจะไม่ กล่องมันน่าจะไม่มีของหรอกมั้ง
มันไม่มีอะไรหรอกเอาจริงๆนะ
เราว่าเราสำรวจด้านล่างให้หมดก่อนดีกว่าแล้วค่อยไปสำรวจชั้นอื่นในโรงเรียน
โรงเรียนถ้าให้ความน่ากลัวจะคือ ให้7ให้9เลยแหละสนุกดี
สนุกดีแต่ถ้าพวกในโรบอก ไอ้ในเกมนอกอื่น
ครูครับใจเย็นครับครู
มาโอ้
ครับ ครูครับใจเย็น ครูครับผมอยากโดนไม้เหนียว ครูครับครูครับ
โอ้ ยครู เรียนสุภาพเลยอ่ะ โดนอะไรเนี่ย
ครูครับ
โอ้ย
คร
โอ้ยู แล้ว ครูจะเห็นไม่แล้ว
นี่ไงนี่ไงเอาไม่ไหวอ่ะครูไม่ไหวอ่ะไม่ไหวก็เข้าห้องน้ำ
โอ้โหครูตีไปแล้วไม่ไหวครูอย่าทำแบบนี้
ปืนไงปืนปืน อีโป้งอีโป้ง ปืนทำอะไรไม่ได้เลย ใช้ดาบอาคมดิอุ้ยดาบอาคมดาบอาคมอย่างแรง อุ้ยดาบอาคมอย่างแรง
อืม
ดาบอาคมว้าวได้สวิตช์มาสามอัน
ดับ ครูสภาพครู
มึงครูโดเซียตำ
เห็นครูแล้วมันใช่ป้าไปแล้ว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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ปีนกระถางต้นไม้ก็ถึงเด็กดีทุกคน ไปแล้วก็ด้านล่างยังไม่หมดนี่
ในล่างยังไม่หมดก็
นี่ไงตรงนั้น
นี่ไงเก็บมาอีกอันนึง ตึงตึง
เอ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
ครูเข้าไปแล้วเหรอโอเคไปแล้ว
มีอะไรอีกไหมอ่ะ
น่าจะ นี่ไงอาคารอ่ะอาคารหอพัก ใช่ปะ
อืม
อาคารสอง โอ้นี่ไงชั้นล่างสำรวจชั้นล่าง
ก็หาตึกนี้ก่อนไหม
โอ้ห้องเรียนน่ากลัวมาก ว่าดี
เห็นว่าทำบรรยากาศใช้ได้เลยมันไม่มีอะไรเลยไม่มีของ
นี่หลังตึกเนี่ยหลังตึก
ไปหาด้านล่างให้หมดก่อนหรือว่ายังไง
เดี๋ยวสำรวจให้หมดก่อนดีกว่าโอ้ยน่ากลัวมากด้านหลังตึกอ่ะ
มีใบละอองดาวด้วย
เข้าหน้าต่างเป็นเด็กดี
ตรงไหนอีกเปล่า
ปวดหลังมากเลยเนี่ย โอเคไปเถอะขึ้นชั้นสองเลย ไป
โอเค
ขึ้นชั้นสองขึ้นชั้นสอง อุ้ยอุ้ยเด็ก
เพราะมันต่อกับตึก
อุ้ย อุ้ยน้องเป็นไรอะ น้องจ๋าจริงนะ คาถาอาคมคาถาอาคมมีดอาคมมีดอาคมเฮ้ย มีดอาคมโอ้มีดอาคม
ปึ๊บดัง15 วิ
แหละตายเลย
กดสอง เราก็ต้องเปลี่ยนใจจุด
โอ้กูโดนคาถาฆ่าเอง
ร้อยแตกละ
เฮ้ยเราไปเอ้ยเดี๋ยวนะบ้านนี้เราสำรวจยังอะ
ตายละ
บ้านนางรำ
โอ้ยยัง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 
เนี่ยเห็นนางรำไม่โหลด หายละ นี่ทุกคนครับ เราจะมาล่าท้าผีหานางรำ น่ากลัวมาก
บ้านของเราก็ต้องมีละ เตรียมเอาทางพิเศษสีเขียวแล้ว
ลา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  ลา
คาถาไม่มีบลูทูธไม่มีเน็ตทำงานไม่ได้
เอ้ามันไม่ลงจากบ้านอ่ะ มัน
ลงมา
มันเป็นเขตของ เอามีดลงอาคมเปล่ามีดลงอาคมเว้ย
วะ โอ้ไม่โดนอีกแล้ว
มีดลงอาคมมีดลงอาคม มีดลงอาคม
มาเนี่ย
เอาลูกปืนยิง เอาลูกปืน
มา โอ้นี่ไงนี่ไงได้รับ damage สองได้ damage ละทีนี้ง่ายละ
โอเค
เรียบร้อยลง
ล้มสะดุดล้มไปแล้ว โอ๊ยโอ๊ยนี่ไงตัวเอา ไปนู่นเตรียมไป
อันนี้ห้องอะไรเนี่ย
ไหน
โอ้
อันนี้ไม่รู้อ่ะน่าจะหมดแล้วแหละมีสวิตช์น่าจะไม่มีแค่สวิตช์แหละ
เราสวิตช์ไปแตะก่อนปะ
สวิตช์อย่าพึ่งเลยเดี๋ยวเก็บทีเดียว
เออเดี๋ยวไปดู และตึกนั้นน่ะที่เรา
เราเจอผีหัวขาด
เออ
เรามาดีนะเราไม่ได้มาร้าย ห้องอะไรอ่ะห้องวิทยาศาสตร์
ยิงปังปังเอา
ห้องวิทยาศาสตร์ มีอะไรไหม
ไปทำแบบ
ไม่
อาร์ตของเก้าอี้ก็สวยเลย
อุ้ยเก้าอี้สวยนะเนี่ย
ช่องโมเดลมาจากไหน
ไปเถอะน่าจะไม่มีแล้ว โอ้ห้องนาฏศิลป์ปะเนี่ยโอ้โหห้องนาฏศิลป์ชัดเจน
โอ้ เข้ารูปเข้าแบบยังไง
เออเขาเอาลูกเข้ามาได้ไงวะ
ทำให้แปะแปะ รูปสมิธ เอาไก่
ไม่ไก่เนี่ย
เขาถือว่าเขาทำสุดยอดนะแบบก็สวย
ไก่เพิ่มพลัง
โอ้มีห้องเก่ากับห้องใหม่
ไอห้องดนตรี
ห้องดนตรี ทำไมมีอยู่สองเครื่อง
รู้สึกว่าเสียงเกมเบามากเลยอะ
เบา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 
โอเคไม่เบาแล้วแหละได้ยินเสียงกระดิ่ง
ห้อง
ห้องซ้อมเต้นโอ้ไอจุกกะฟาดีเดี๋ยวใจยายฟ้าให้โผ
แล้ว
หมดแล้วแหละ หมดแล้ว มัน
มีเท่าไหร่ละเองมีเท่าไหร่มีเท่าไหร่
มี8 อัน
มี3 8 9 10 11เอ้ยบอกได้11อันแล้วนี่เออเองลองเอาสวิตช์ไปแปะดูก่อนก็เหมือนว่าต้องใช้สวิตช์กี่อันนะลองดูก่อนดูอีกกี่เหลืออีกกี่ประตู
ใช้ 20 ใช้20เปล่า เดี๋ยวสำรวจตึกนี้ก่อนเดี๋ยวสำรวจตึกนี้
ข้างล่างน่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง
ตึกเนี้ยเชื่อป่ะว่าถ้าเราขึ้นไปอ่ะเราจะเจอ jump scare โบก
น่าจะเจอ
ไม่มีโอ้โหมี3 ชั้น เปิดห้องแรกเลย
ห้องแรกห้องพักครู
อันนี้ห้องพักครู
ห้องโอ๊ยฝั่งนี้ก่อนวะ
เออฝั่งนี้
เอ๊ะไม่มี
ไม่มี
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 หมดแล้ว หมดแล้วมั้ง
โอ้โหเยอะมาก
ฝั่งนู้นต่อ
ไป
อันนี้แบบเร่งรีบอะ
แบบเหมือนเราเล่มเหมือนเรารีบ
ไม่มี
แล้วเขาทำแล้วเขาไม่คิดแบบ หรือเขาใส่กล่องไว้อะ
เยอะ เจอแล้ว
เนี่ย
แล้วปืนหายเลย
อยู่นี่อยู่นี่
มาโดนเจ้าของแมปอีกแล้ว
ยา
เนี่ยโดน damage แล้ว แล้วนี่เหลือทางนี้
อ้าวล้มไปดิน้องล้มไปเนี่ยกระทืบซ้ำ
ชั้นหนึ่งแล้ว
เออน้อง
ชั้นนี้น่าจะ รีบหาดู โคตรรีบเลยรีบไปไหนไม่รู้
โอ้ไฟดับ
อะไร
ลงอาคมลงอาคม เรียบร้อยลงอาคม ลงอาคมเอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อนเอาสะดุดล้มไปแล้วเนี่ย เอาตรงห้องนี้ก่อนดีกว่า
อ๋อนี่ไงเปิดได้
โอ
เก็บ้โต๊ะ
อุ้ยเขาทำดีนะเนี่ย
อันนี้ห้องดนตรีไทย
ว่าไป สวยสวย
สมแล้วแหละที่ได้เป็นหลักงานตี ว้ายอย่ามาจับหนูนะ
เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว นามิตาซาอย่ามาจับหนูนะ
โอ้ยอย่ามาจับเงี้ยวเงี้ยว
อะไรอ่ะ
ตาย
ห้องโคตรน่ากลัวเลยอ่ะเข้ามากูตกคือตกใจเลยอ่ะ เอาสะดุดล้มไปแล้ว ไอชื่อหน่อย
รอแป๊บ
ก้มได้ไหมเฮ้ยก้มไม่ได้หรอ
อย่างนี้สวยไหมคะ
ด้านบนมีอะไรไหมอ่ะเข้าไม่ได้หรอ
อยู่ด้านหลังซะด้วย บันไดอยู่ไหน แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว ไม่ เจออีกแล้ว
อยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยเจอแล้ว
หนูไปแล้วอย่ามาจับหนูนะ
เอาชั้นครบแล้วเหรอ
ครบแล้วอ่ะ
โอ้ย
น่ากลัวว่ะ
ตกใจหรอกก็ไม่มีอะไรเมื่อกี้ก็ดุ้งนิดหน่อย
เออไม่มีใครกรี๊ดด้วย
หม่อมเอาจริงเช็คดีแล้วใช่ไหมว่าด้านบนหมดแล้ว
เช็คดีแล้วนะ
ทำไม นางรำยังอยู่อ่ะ
เปิดประตู เปิดประตู
เนี่ยฝั่งนี้ยังไม่เช็คเลยเนี่ย
เอ้าเอ็งไม่ได้เช็คเหรอ
ศิลปะเนี่ยมันยังไม่ได้เช็คเลย ขึ้นหมดแล้วมั้ง
เช็คแล้ว หมดแล้ว
ไปเปิดประตูกัน
ลงบันไดแบบลงบันไดแบบยังไงให้เร็ว สะดุดบันได
จะออกจากที่นี่ละ ไปละปิดละ
ไปไป มึงสับสวิตช์เลย
อย่าให้เกียรติในพิธีเปิดก่อนเลยนะครับ
โอ้ มา
เอาพี่เปิดเลยเปิดให้ครบของพี่เลย ต่อเลย แต่เขาทำห้องเปิดสวิตช์กว้างอย่างนั้นชอบจังนี้เลย ไม่ได้หลายอันอยู่นะเองอ่ะ
ไปครับเชิญท่านประธาน IMG ไปแล้ว โอเค เราผ่านแล้วครับ